สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะ ค่ะ สำหรับหลายๆ ท่านค่ะ ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ ผอ.น้อยดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหน ลงได้แล้วหรือยัง ค่ะ ก็มีอยู่ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 7 เกิดวันที่ 7 กันยายน 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ สำหรับท่านที่สอบถามมา เกิดวันที่ 7 กันยายน 2509 ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ซึ่งเดือนตุลาคม 2568 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2569 ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นท่านจะอายุ 59 ปี ในปีงบประมาณ 2569 เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2570 ปีงบประมาณ 2570 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2569 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2570 นะคะ ท่านอายุครบ 60 ปีในเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ มาเข้าสู่คำถาม เกิดวันที่ 7 กันยายน 2509 ค่ะ ท่านสามารถลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ไม่ควรเกินเดือนกันยายน 2569 เพราะอะไร เพราะเราเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 7 กันยายน 2569 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2569 เป็นต้นไป ซึ่งเดือนตุลาคม 2569 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2570 ค่ะ เป็นไปตามระเบียบกันเลยนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา ไปลงที่ไหน ไปลงที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร ได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่ง บัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือ บัญชีที่ไม่โดนปิด มีการทำธุรกรรมอยู่โดยตลอดนะคะ มีเงินออก เงินเข้า เงินฝาก เงินถอนค่ะ ก็เป็นบัญชีที่เดินได้ปกติ เป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหว ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่าน โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียน ลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนผู้สูงอายุ ลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงไหนค่ะ ใต้คอมเมนต์ค่ะ ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ